สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับโครงการใหม่หนึ่งเดียวในย่านที่ราคาต่ำกว่าล้านครับทุกคนทำเลดีนะครับใกล้แหล่งของกินและก็ถนนใหญ่ด้วยครับส่วนกลางจัดเต็มนะครับทั้งแนวราบและก็บนดาดฟ้าเลย ที่นี่คือ The Indeed Condo Bangphli นะครับวันนี้พามาชมทุกซอกทุกมุมเลยครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยครับ ทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องของเรานะครับอาจจะคุ้นชื่อกับ The Indeed Condo Bangphli แล้วนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเราเนี่ยเคยเข้ามารีวิวตอนที่เป็น sales gallery แล้วด้วยนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยตัวโครงการนะครับสร้างเสร็จ 100% พร้อมเข้าอยู่แล้วด้วยนะครับด้านหลังของเป็นนี่เลยคือตึกจริงนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยขออนุญาตพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องของทำเลกันก่อนเลยครับทุกคนครับซอยนี้คือซอยสมณีรัตน์นะครับซึ่งซอยนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์นะครับประมาณกมที่ 10 ครับตัวโครงการ The Indeed Condo Bangphli เนี่ยอยู่ห่างจากบริเวณปากซอยนะครับประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งแหล่งของกินของใช้ต่างๆที่อยู่ใกล้ที่สุดครับทุกคนก็คือบริเวณหน้าปากซอยเลยนะครับไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับโดยเรามีทั้งตลาดสดบางพลีนะครับซึ่งเป็นตลาดสดขนาดใหญ่มีของให้เลือกครบทุกอย่างทั้งของกินของใช้เลยด้วยครับติดกันครับทุกคนจะมีปั๊มปตทนะครับซึ่งด้านในก็จะเป็น community ย่อมๆเลยทั้งร้านกาแฟขนมร้านอาหารนะครับรวมถึงยังมีเซเว่นนะครับอยู่ด้านในด้วยครับจากนั้นบริเวณปากซอยนะครับบนทางเท้าในช่วงเย็นๆแล้วก็เช้าๆเนี่ยจะกลายเป็นตลาดนัดนะครับความยาวเนี่ยไปจนเกือบถึงหน้าโรงพยาบาลบางนา 5 เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกคนต้องมีเรื่องของกินของใช้และก็ร้านสะดวกซื้อเนี่ยอยู่บริเวณนี้เช่นกันนะครับและก็ฝั่งตรงข้ามกันครับทุกคนจะมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์3ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดยังไม่จุใจนะครับในย่านนี้ครับทุกคนสามารถเดินทางไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับได้ถึง 2 ที่เลยครับทั้งตัวเมกะซิตี้บางนานะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขาขยายเกือบเต็มทุกเฟสแล้วนะและก็ยังมีตัว Market Village สุวรรณภูมินะครับที่เป็นห้างโลตัสผสมกับโฮมโปรแล้วก็มีส่วน retail ด้วยครับหรือถ้าเกิดอยากได้ห้างสรรพสินค้านะครับที่อยากซื้อแค่ของใช้ของกินอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้ยังมีบิ๊กซีบางพลีนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการเช่นกันด้วยครับหรือว่าถ้าเกิดใครนะครับต้องการเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ห่างจากโครงการแค่ 10 นาทีด้วยครับส่วนในเรื่องของการเดินทางครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครทำงานนิคมใกล้ๆในย่านนี้นะครับอย่างเช่นนิคมบางปูตัวซอยสมณีรัตน์นะครับที่ทางโครงการตั้งอยู่เนี่ยสามารถขับรถนะครับทะลุลัดเลาะไปด้านหลังได้ด้วยนะครับออกสู่ถนนแพร่กษานะครับและเข้าสู่นิคมบางปูได้เลยครับระยะทางไม่ไกลมากใช้เลี่ยงรถติดได้ดีเลยครับหรือถ้าหากไปนิคมบางพลีครับทุกคนออกจากโครงการกลับรถนะครับวิ่งตรงยาวได้เลยครับซึ่งจะบอกว่าเรื่องแหล่งงานนะครับบางท่านที่ทำงานอยู่อมตะนครชลบุรีเนี่ยพักย่านนี้กันเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีรถบริษัทนะครับจอดถึงหน้าปากซอยเลยรวมถึงนะครับสามารถใช้ทางด่วนบูรพาวิถีได้สะดวกด้วยครับทุกคนครับเดี๋ยวส่วนต่อมานะครับพามาดูพื้นที่ส่วนกลางของตัวโครงการกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยเบนยืนอยู่บริเวณสวนนะครับตรงกลางโครงการเลย layout เนี่ยดีมากๆเลยนะครับมีทั้งตัวลำธารแบบนี้นะครับมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้มีม่านน้ำตกด้านหลังด้วยครับทุกคนเบนจะบอกว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยด้วยครับ บริเวณนี้นะครับคือพื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการ The Indeed Condo บางพลีครับทุกคนโดยจะเป็นสวนส่วนกลางของโครงการนะครับล้อมรอบด้วยอาคารพักอาศัยทั้ง 3 อาคารแบบนี้เลยทำให้นะครับลูกบ้านที่อยู่ทั้ง 3 อาคารเนี่ยสามารถเดินลงมาใช้ส่วนกลางได้ง่ายเหมือนกันเลยด้วยครับซึ่งส่วนกลางบริเวณนี้ครับทุกคนจะประกอบไปด้วยตัว social garden นะครับทางโครงการทำเป็นสวนนะครับมีการลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้นะครับลงมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้เลย มีตัว Salt Water Pool System นะครับเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือครับทุกคนขนาดเนี่ยใหญ่ใช้ได้เลยนะครับไว้ออกกำลังกายได้สบายๆเลย มี fitness room นะครับที่อยู่บริเวณข้างสระว่ายน้ำเลยครับตัวฟิตเนสครับทุกคนก็จะรับวิวสวนนะครับแล้วก็เครื่องออกกำลังกายเนี่ยจัดมาให้หลากหลายเลยทีเดียวครับและส่วนสุดท้ายครับทุกคนอยู่บริเวณด้านในสุดนะครับจะเป็นตัว co-working space นะครับทางโครงการเนี่ยจัดที่นั่งเอาไว้ให้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีโต๊ะประชุมด้วยครับและติดกันครับทุกคนจะเป็นตัว playroom นะครับมีโต๊ะพูลวางมาให้ด้วยครับส่วนด้านนอกครับทุกคนที่ล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางอยู่นะครับเป็นพื้นที่จอดรถของตัวโครงการนะครับซึ่งสามารถจอดได้ 40% ไม่รวมจอดซ้อนคันนะครับแล้วก็ยังมีการจัดสรรนะครับพื้นที่จอดรถจักรยานยนต์เนี่ยแยกให้ต่างหากด้วยครับและพื้นที่ส่วนกลางครับทุกคนยังไม่หมดนะครับเนื่องจากว่าเขามีพื้นที่ส่วนกลางบนชั้นดาดฟ้าด้วยนะที่มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเมย์จะบอกว่าในระดับราคาเดียวกันนะครับคอนโดที่ราคา 900,000 ไม่เกิน 1 ล้านเนี่ย The Indeed Condo บางพลีนะครับให้ส่วนกลางมาจัดเต็มที่สุดแล้วด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางดาดฟ้าแบบนี้คอนโดราคาแบบนี้นะครับเขาไม่ค่อยทำกันด้วยครับภาพรวมของพื้นที่ส่วนกลางชั้น rooftop ครับทุกคนจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่รวมๆกันนะครับระหว่าง relax และก็ active ครับคือถ้าเกิดหากวันไหนนะครับคุณอยากพักผ่อนเนี่ยสามารถขึ้นมาจับจองที่นั่งนะครับบริเวณพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่ทุกอาคารได้เลยนะครับซึ่งจะบอกว่าเขาลงเป็นต้นไม้จริงและก็หญ้าจริงทั้งหมดเลยด้วยนะครับหรือถ้าเกิดวันไหนนะครับอยากออกกำลังกายเนี่ย jogging track ที่เชื่อมต่อทั้ง 3 อาคารเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งได้ยาวๆเลยนะครับมีไม่กี่โครงการ low rise ที่ทำ jogging track ให้ยาวขนาดนี้เลยด้วยนะครับและเบนจะบอกว่าลิฟต์ของทุกอาคารนะครับขึ้นมาถึงบริเวณดาดฟ้าตรงนี้เลย แล้วก็ตัวพื้น jogging track นะครับทุกคนเป็นพื้นแบบนิ่มนะครับ support แรงกระแทกได้ดีด้วยครับ ส่วนต่อมาครับทุกคนพาทุกคนมาดูห้องพักอาศัยกันบ้างครับ The Indeed Condo บางพลีนะครับทุกคนเขาจะมีทั้งหมด 3 อาคารนะครับอาคารละ 8 ชั้น ยูนิตพักอาศัยนะครับมีทั้งสิ้น 707 ยูนิตครับแล้วก็มีร้านค้าอีก 1 ยูนิตซึ่งยูนิตพักอาศัยจะมีตามนี้เลยครับ โดยทุกห้องนะครับขายเป็นแบบ fully furnished ครับทุกคนของแถม built in เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับทุกคนพามาดูห้องตัวอย่างที่เป็นห้องเปล่านะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยชิ้นไหนเขาแถมมาบ้างแล้วก็มันดีแค่ไหนนะครับโดยเริ่มจากห้องนี้ก่อนครับทุกคนห้องนี้คือ one bedroom นะครับ24 ตารางเมตรครับห้องนี้ครับทุกคนเมื่อเราเข้ามาถึงภายในบริเวณหน้าห้องนะครับทุกคนจะเป็นส่วนของ living area นะครับชุด built in เนี่ยเขาแถมมานะครับตั้งแต่บริเวณประตูเลยประตูครับทุกคนจะมีตัว digital door lock อยู่ด้วยนะครับถัดเข้ามาเป็นตัวชุด built in นะครับบริเวณชั้นวางทีวีเนาะบริเวณด้านบนนะครับจัดมาให้เป็นหน้าบานกระจกสีดำแบบนี้นะครับเพิ่มความหรูหราแล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็จะมีตัวชั้นวางนะครับมีชั้นวางด้านล่างด้านบนนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียว บริเวณชั้นวางทีวีนะครับมีปลั๊กมาให้หลายจุดเลยนะ บริเวณด้านล่างเนี่ยมีทั้งตัวลิ้นชักนะครับทุกคนแล้วก็ตัวพื้นที่เก็บรองเท้าด้วยครับส่วนบริเวณตรงข้ามกันนะครับมีโซฟาขนาด 2 ที่นั่งแบบนี้นะครับแถมมาให้เช่นเดียวกัน ตรงพนักวางแขนเนี่ยสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับนั่งดูทีวีดูหนังกันก็สบายๆเลยเก้าอี้2ตัวนี้นะครับมากับโต๊ะทานข้าวขนาด 2 ที่นั่งซึ่ง สามารถพับเก็บได้บริเวณตรงนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นตู้ built-in นะ เราสามารถวางของได้นะครับ เก็บของจากตู้ด้านล่างได้ รวมถึงนะครับเราสามารถกางออกมา เพื่อทำเป็นโต๊ะทานข้าว ขนาด 2 ที่นั่งนะครับแบบนี้ได้ด้วยครับทุกคนก็คือนั่งบริเวณหัวโต๊ะท่านหนึ่งแล้วก็ด้านข้างท่านหนึ่งนะครับแล้วเวลาเก็บเนี่ยก็ง่ายมากครับทุกคนก็คือยกขึ้นไปเก็บได้เลย รวมถึงด้านในนะครับสามารถวางของได้ด้วยนะ แล้วเวลาพับโต๊ะเก็บขึ้นลงเนี่ยของบริเวณด้านในนะครับก็ไม่เสียหายด้วยนะครับเนื่องจากว่าโต๊ะเนี่ยอยู่คนละระยะกับของด้านในด้วยนะครับอ่ะลองพับให้ดูเลยแบบนี้นะครับส่วนบริเวณตรงข้ามกันนะครับหน้าห้องน้ำจะมีมุมอยู่ตรงนี้นะครับสามารถวางตู้เย็นได้สูงสุดเป็นขนาด 2 บานประตูเลย ด้านบนนะครับมีชั้น built-in มาให้นะครับก็เป็นหน้าบานกระจกสีดำเหมือนเดิมเลยครับวางของเพิ่มเติมตรงนี้ได้เช่นกัน ซึ่งเวอร์ชันการอยู่จริงครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราวางตู้เย็นที่เป็นขนาดปกติเนี่ยก็จะวางชิดมุมไปใช่ไหมครับบริเวณตรงนี้เนี่ยก็ยังมีที่เหลือวางเป็นตะกร้าผ้านะครับหรือว่าเป็นโต๊ะเล็กๆก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนด้านในสุดครับทุกคนจะเป็นบริเวณครัวนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจะ built-in ชุดครัวมาให้ตามนี้เลยนะ จะมีตัวเครื่องดูดควันของเตก้ามาให้นะครับมีตัวซิงค์ล้างจานมีตัวตะขอแขวนแบบนี้นะครับรวมถึงเนี่ย built-in เนี่ยเรียกได้ว่าขนาดค่อนข้างโอเคเลยนะ หน้าบานด้านบนนะครับเป็นกระจกสีดำเช่นเดียวกัน ตู้นี้เปิดออกมานะครับวางของได้เพิ่มเติมมีบานเปิดบานพับมีช่องใส่ของเยอะแยะเลยด้วยนะครับมีตัวลิ้นชัก และก็ตู้เก็บของด้านล่างให้ด้วยนะครับซึ่งระเบียงครับทุกคนเข้าออกนะครับผ่านทางประตูกระจกบานเลื่อน 3 ตอนครับแล้วก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยครับส่วนต่อมาครับทุกคนเป็นห้องนอนกันบ้างนะครับห้องนอนของห้อง type นี้นะครับเป็นห้องนอนผนังทึบประตูทึบทั้งหมดเลยด้วยนะได้นะครับทุกคนเขาแถมให้นะครับเป็นฟูกและก็ฐานเตียงนะครับขนาด 5 ฟุตแบบนี้ผ้าปูนะครับปลอกหมอนหมอนแถมมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นเตียงนะครับที่วางอยู่ติดกับกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่เลยนะครับมาพร้อมกับบานกระทุ้งแบบนี้เลยด้วยนะครับก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วย บริเวณปลายเตียงนะครับมีปลั๊กนะครับสามารถติดตั้งทีวีแขวนผนังได้นะ ซึ่งแอร์เนี่ยมี 2 ตัวนะ ในห้องนอนก็มีนะครับแล้วก็บริเวณครัวเมื่อสักครู่นี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับบริเวณหัวเตียงก็แถมนะครับตัวโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะนี้มาให้นะครับก็มีลิ้นชักมาให้เก็บของด้านล่างด้วยเก้าอี้สตูนะครับแถมให้ครบทั้งหมดเลย แต่ว่าไฮไลท์ที่เป็นชอบมากเลยคือตู้เสื้อผ้าครับทุกคนตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นหน้าบานกระจกสีดำแบบนี้นะครับเมื่อเราเปิดใช้งานปุ๊บนี่ เขาจะมีไฟนะครับติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างเป็นขนาดที่กว้างดีนะครับแล้วก็มีจุดที่เป็นราวนะครับเอาไว้แขวนผ้าเช็ดตัวแขวนกางเกงได้ด้วยนะครับก็ built-in มาให้ตามนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวลิ้นชักนะครับเก็บของได้เพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ซึ่งห้องนอนเนี่ยเราสามารถ connect นะครับเข้าห้องน้ำได้จากบริเวณนี้เลยด้วยนะครับห้องน้ำเนี่ยเป็น double access ครับทุกคนสามารถเข้าออกได้นะครับจากทางฝั่งห้องนอนตรงนี้แล้วก็บริเวณห้องนั่งเล่นด้วยนะครับซึ่งทางเข้าห้องน้ำจากบริเวณห้องนอนครับทุกคนจะเป็นประตูกระจกบานฝ้าแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งข้อดีคือมันไม่กินที่อีกข้อหนึ่งคือแสงจากบริเวณด้านข้างเตียงเนี่ยสามารถส่องถึงเข้ามาในห้องน้ำได้ด้วยนะครับสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับทางโครงการ built-in แถมให้ตามไปทุกประการเลยด้วยครับทุกคนรวมถึงมีการทำเป็นตัว shower box นะครับกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 2 ตอนแบบนี้มาให้ด้วยครับมาถึงห้องตัวอย่างห้องต่อไปครับทุกคนห้องตัวอย่างห้องนี้นะครับไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom plus ขนาด 42 ตารางเมตรครับทุกคนห้องนี้บอกเลยว่าควรจะต้องดูเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าชุด built-in เนี่ยจัดเต็มมากนะครับหลาย 10 ชิ้นเลยแล้วก็มีถึง 2 ห้องนอน กระจกเข้ามุมด้วยนะครับแล้วเราจะไปดูครับทุกคนมาดูบริเวณหน้าห้องก่อนเลยนะครับเป็นส่วนของครัวก่อนเป็นพื้นที่โซนใช้งานนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขา built-in จัดเต็มให้ทุกอย่างตามทุกประการเลยนะครับไล่มาครับทุกคนตั้งแต่บริเวณหน้าห้องนะครับตรงประตูมีตัว digital door lock ติดอยู่ด้วยนะครับรวมถึงบริเวณชุดครัวตรงนี้ทุกอย่างนะครับหน้าบานกระจกสีดำตู้ต่างๆนะครับเตาไฟฟ้า2หัวเครื่องดูดควันของเตก้านะครับซิงค์ล้างจานทุกอย่างแถมมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากห้องเมื่อสักครู่ค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะมีปลั๊กไฟมาให้นะครับถึง4จุดด้วยกันรวมถึงตัวตู้เนี่ยก็วางไมโครเวฟได้นะครับแล้วก็เปิดด้านล่างเนี่ยใส่ของได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับตรงข้ามครับทุกคนจะเป็นจุดที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้านะห้องนี้ครับทุกคนจะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้บริเวณตรงนี้เลยนะครับเป็นเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับแล้วก็บริเวณด้านบนครับทุกคนมีตู้หวีชุดหนึ่งนะครับสามารถใส่ของเพิ่มเติมได้เช่นกันนะและตรงนี้ครับทุกคนเป็นชุดที่เป็น built-in นะครับซึ่งเราสามารถวางรองเท้าได้เป็นจะบอกว่าหลายสิบคู่มากๆด้านล่างตรงนี้นะครับคือเนี่ยเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับยาว2บานแบบนี้ทั้งหมดเลยด้วยนะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยเป็นกระจกสีดำแบบนี้นะครับดูหรูหราวางของโชว์ก็ดูสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นตู้ใส่ของแบบ2ชั้นนะเปิดออกมาก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับพื้นที่วางตู้เย็นครับทุกคนจะอยู่บริเวณด้านข้างเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เลยนะสามารถวางนะครับแบบ2บานประตูบนล่างหรือว่าซ้ายขวาแบบเปิดออกก็ได้เหมือนกันนะครับจากครัวครับทุกคนเดินเข้ามานะครับจะเป็นโถง living และเบนจะบอกว่าตรงนี้นะครับมีชุด built-in สุดอลังการนะครับชุดนี้อยู่ตรงเข้ามุมพอดีครับทุกคนชุดนี้เนี่ยจะเป็นตัวชั้นวางทีวีนะครับซึ่งขนาดเนี่ยใหญ่มากเลยนะเราสามารถติดตั้งทีวีนะครับขนาดประมาณ60 นิ้วขึ้นไปได้เลยนะด้านบนวางของได้นะครับมีหน้าบานกระจกสีดำมาให้ปิดตู้แบบนี้เหมือนกันนะครับดูหรูหราเลยทีเดียวด้านล่างครับทุกคนเป็นลิ้นชักนะครับ3ช่องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตู้บานนี้ครับทุกคนที่เขาทำการ built-in มาให้เนาะตู้นี้เนี่ยในห้องตัวอย่างถ้าเกิดว่าใครเคยดูนะครับว่าทำเป็นบาร์น้ำดื่มเป็นบาร์เครื่องดื่มเอาไว้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใส่เป็นของต่างๆเนี่ยได้เยอะมากเพราะมันค่อนข้างลึกมากนะครับแล้วก็ใหญ่เนี่ยถึงเพดานเลยด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักครับทุกคนอีก3อันแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งบริเวณตรงข้ามกันถ้าเกิดว่า built-in ทีวีเราอลังการแบบนี้แล้วนะครับโซฟาเราจะธรรมดาไม่ได้ครับทุกคนห้องนี้เนี่ยเขาจะเป็นห้องที่เป็นห้องแปลนเข้ามุมนะครับโซฟาเนี่ยเขาจะทำการ built-in มาให้นะครับเข้ามุมแบบนี้เป๊ะๆเลยด้วยนะครับซึ่งตัวโซฟาเนี่ยด้านล่างก็จะมีลิ้นชักนะครับใส่ของได้เพิ่มเติมด้วยแล้วเวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถนั่งนะครับพร้อมๆกันได้หลายคนมากทีเดียวนะกระจกหน้าต่างนะครับเป็นกระจกเข้ามุมมาพร้อมมากระทุ้งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวโซฟาเนี่ยถ้าเกิดประกอบกับโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็นั่งทานข้าวพร้อมกันได้4คนเลยด้วยครับซึ่งจากบริเวณนี้นะครับทุกคนจะมีทางออกไประเบียงด้วยนะระเบียงเนี่ยจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ3ตอนแบบนี้เลยครับส่วนต่อมาครับทุกคนมาดูห้องนอนกันบ้างนะครับห้องนอนเนี่ยมี2ห้องนะครับคือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแรกจะอยู่บริเวณตรงครัวนะครับซึ่งชุด built-in เนี่ยเขาจัดเต็มมาให้เหมือนกันทุกห้องเลยด้วยนะครับห้องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็บานกระทุงด้วยรวมถึงฐานเตียงแล้วก็ฟูกนะครับขนาด5ฟุตเนี่ยแถมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บริเวณปลายเตียงเนี่ยมีปลั๊กไฟนะครับติดตั้งทีวีแขวนผนังได้ด้วยครับไฮไลท์คือตู้เสื้อผ้าครับทุกคนตู้เสื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันของตัวด้านในตรงนี้นะครับจะเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่ทุกประการเลยครับคือเลื่อนเปิดมีไฟนะครับติดตั้งมาให้นะครับมีตัวราวแขวนผ้าเช็ดตัวมาให้ ลิ้นชักมาให้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือบริเวณด้านข้างตรงนี้ครับทุกคนอันนี้เป็นกระจกแต่งหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งเราสามารถวางของข้างล่างได้ ข้างบนก็วางได้นะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดนะครับตรงกลางเพื่อวางของนะครับเพิ่มเติมได้เยอะมากๆเลยด้วย ส่วนอีกห้องนึงครับทุกคนจะอยู่บริเวณตรงข้ามกันนะครับขนาดจะใกล้เคียงกันนะครับเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตฟูกขนาด 5 ฟุตเช่นเดียวกันนะครับมีกระจกหน้าต่างพร้อมบานกระทุ้งเหมือนกันแต่ว่าตู้เสื้อผ้าที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นบานเต็มนะครับรวมถึงเขาจะ built-in มาพร้อมกับตัวโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เลยครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกครับทุกคนว่าห้องนี้นะครับเขาแถมแอร์นะครับทั้งหมด 3 ตำแหน่งเลย คือบริเวณ living area นะครับแล้วก็ห้องนอนทั้ง 2 ห้องด้วยครับทีนี้ส่วนสุดท้ายครับทุกคนมาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำครับทุกคนเป็นห้องน้ำที่เป็นหน้าตามาตรฐานนะครับของทั้งโครงการเลย ห้องน้ำห้องนี้นะครับกับห้องเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยนะครับทางโครงการ built-in ห้องน้ำให้สุขภัณฑ์ทั้งหมดได้ตามนี้ทุกประการเลยครับและทั้งหมดนี้ครับทุกคนคือรีวิวของโครงการ The Indeed Condo บางพลีนะครับซึ่งตอนนี้ตึกเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเข้าอยู่พร้อมให้ทุกคนได้ชมโครงการจริงกันเลยนะครับก่อนจะปิดคลิปครับทุกคนเบนจะทิ้งท้ายด้วย footage โครงการนะครับพร้อม recap ตัวของแถมให้อีกครั้งนึงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดลิฟของเราด้วยนะครับคลิปหน้าพาทุกคนไปรีวิวโครงการไหนนะครับเป็นฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ